โหบีม
ฮะ เอา ครับ
I've done
ฮะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายสิ โอ้
แต่งตัวผู้ชายก็ต้องเป็นผู้ชายเนาะ
เออผู้ชาย
แต่ในรูปโปรไฟล์มันเป็นผู้หญิงอ่ะ
ผู้ชาย
นั่นใครอ่ะ
ในเฟซบุ๊กนะผู้ชาย ดูดีๆเพื่อน
First blood.
ดูดีๆเพื่อน
รูปโปรไฟล์อ่ะ
เออ
ไม่เดาอ่ะ ตีไหวไหมเพื่อน
ชิว
Double kill.
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเครียด
ตอนเราเล่นกับนายนายชนะตลอดเลย
ใช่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 ไหน
แฟนกันหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเรา อะไรครับพี่
เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ย เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยสองคน
ไม่ใช่เพื่อน
ไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นครับ
ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยผมเป็นผู้ชายดูรูปโปรไฟล์
เฮ้ยฟังเสียง
ผมก็เป็นผู้ชายครับ
นะ
ผู้ชายเหรอ
ผมก็เป็นผู้ชาย
ฟังเสียงแล้วไม่ใช่ผู้ชายหรอ
โอ้ฟังไม่ออกเลยไงเนี่ย
ตอนพี่ รูปโปรไฟล์พี่ตอนอยู่ในร้านมันหล่อมากเลยครับ
ถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นผู้หญิง
รูปใครอ่ะ
รูปพี่โคตรหล่อเลยในโปรไฟล์อ่ะ
นี่ไง โอ้โหแบบนี้น่าจะติดตามให้น่าจะเก็บให้
เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเลยล่ะ เจ็บเจ็บ โอ้ เรามีแล้ว คุณอ่ะ
ถอยมาเลยพี่
ตายยากแต่ว่าแม่งก็ตาย
เข้าไปชาร์จ
First blood.
เข้าไปชาร์จเลย ได้ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์นาทีเอาไหมพี่อ่ะ
อุ้ยเกือบตายเอามาหืดเลย ต้องระวัง
กูละโอ้ยหามึง
เอ้ยพี่พี่อ่านระวังนะ ไม่เหลือแล้วเหรอ
เมื่อกี้ยิงโดนนะแต่ไม่เข้า
Double kill.
แล้วมีของดีอะไรล่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
Double kill.
เออ
ตายนี่ไงตัวตึงเห็น
Double
สวย
ไหมเนี่ย
kill.
พี่อ่านครับถ้าพี่ไปเล่นไฮไลท์ตอนผมไม่เล่นพี่จะแพ้ไหมเนี่ย
ใช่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  อยากอยากให้พี่อ่านอัดคลิปเราลงจังเลย ใช่ไหม พี่อ่านผมอยากลองคลิปมากได้ไหม
อยากให้พี่อัด
นะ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 
อัพไฮไลท์รอบสองรอบครับ
ลงแรงก็ได้ได้ไหม ถ้าพี่ให้พี่ต้องย่อได้ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่รู้ ได้พี่
มันยิงผม
มีวอไหม เอ้ยตรงนี้ชุบได้นะ น่ะหลบตรงเนี้ย มาพี่ให้พี่อ่านล้อล้อ พี่ระวังหน่อย โอเคดีนะมียากองเดียวเอ้ยพี่ ลืมเลย
Triple kill.
อุ้ยลากเกือบจะหมดแล้วลากซุปเปอร์
มันยิงโดนแต่ยิงไม่เข้าอีกแล้ว
ลากซุปเปอร์ยังไม่ตื่น นะลากซุปเปอร์เรายังไม่ตื่น
ต่อได้แค่สองได้แต่แค่ได้คนเดียว
นายต้องพูดนายเป็นคนก่อนถึงจะถึงจะถึงร่างเราจะเปิด
เกมไหนชนะนะพี่เอาลง
เสียงใครอ่ะเมื่อกี้ เสียงพี่เบอร์สองเหรอ เสียงพี่อันเหรอหรือว่าเสียงเบอร์สอง เสียงใครอ่ะเสียงพี่ อ๋อสงสัยเป็นเสียงพี่เบอร์สองแน่เลย ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน
ไม่ใช่
โอ้จริงด้วย
ระวังระวังนะ
เราไปช่วยพี่อันก่อน
ไปช่วยพี่เขาก่อนไปช่วยพี่เขา
เรื่องขอเก็บไอ้ดับก่อน โอ้ยพี่อัน
Double kill.
โอ้ย มันยังไม่ได้เล่นข้างในไง
First blood.
ก็เลยต้องอันนั้น
เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันไหนแล้ว
เออ ปกติถ้าเป็นสองตามันจะได้เล่นกันไหนแล้วนะ นายปลุกพลังให้เราหน่อยสิทำอะไรก็ได้
สไนยิงแรงสไนยิงแรง
นายมีท่าเต้นไหมปลุกพลังให้เราหรอปลุกพลังเราหน่อย โดยการเต้น พี่อ่านก็ได้นะ โอ้ยเอาแท็กเตอร์เหรอแท็กเตอร์คู่ อุ้ยอ๊อฟ กะร่อน
กาลามาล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 า
อาอาอาปา E W เอ
ลุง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 ลงครับ
E พี่อ่านเขาเคยเปิดหน้าแล้วนะ อุ้ยไอ้วะไอ้วะ
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน พี่อ่านลงมาพี่อ่านพี่อ่าน
อุ้ยพี่อ่าน อุ้ย
First blood.
เอ้ยอีกากละ
มันยิงก่อน รอบนี้แพ้แน่นอนเพื่อน
อุ้ยอู้